ความหมายที่บอกว่าตอนนี้ก็คือเรากำลังอยู่กับเวลาปัจจุบัน เราจะต้องไม่ใช้เวลาปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ย หมดสิ้นไปกับการคิดมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเศร้าโศกเสียใจกับเหตุการณ์ต่างๆในอดีต ความกังวลใจกับเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วต้องทิ้งมันไปให้หมด ไม่เศร้าโศกเสียใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสำทับไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะห์ที่139ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลาตะฮซะนู วะอันตุมุลอาลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีนวะลาตะฮซะนู สู่เจ้าทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย วะอันตุมุลอาลาวนะเพราะสู่เจ้าทั้งหลายในขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ในสถานะที่สูงส่งแล้ว แต่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวครับว่าเรากำลังอยู่ในฐานะที่สูงส่ง อินกุนตุมมุมินีนทั้งนี้หากพวกท่านทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลาย เป็นผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเมื่อใจของเราผูกยึดมั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาในพระองค์ ก็อย่าได้เศร้าโศกเสียใจและทิ้งอดีตไปลบอดีตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกกัดกลุ้ม เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้สั้นๆแค่นี้ครับข้อที่หนึ่ง ทั้งหมด5ข้อนะครับ ข้อที่สอง อย่าฟังคำพูดของคนที่ชอบคิดลบปัจจุบันเนี่ยด้วยเหตุการณ์ เศรษฐกิจนะฝืดเคืองเราอาจจะเห็นหลายคนที่ อารมณ์ไม่ดีเมื่ออารมณ์ไม่ดีความคิดก็ไม่ดีเมื่อความคิดไม่ดีก็พูด ชอบพูดลบๆเราก็อย่าไปฟัง และเราก็อย่าไปฟังด้วยแม้กระทั่งว่ามันเป็นความคิดลบจากตัวเราเอง บางคนบอกกับเราว่า ขอโทษนะครับที่จะต้องใช้คำพูดบางคำเป็นภาษาชาวบ้านบางคนบอกกับเราว่าคนอย่างมึงไง มันทำไม่ได้หรอก ถ้าเราเคยได้ยินคำพูดลักษณะแบบนี้ครับเราไม่ต้องไปฟัง ตราบใดที่ มันไม่เคยที่จะให้ตังเราและตอนนี้มันก็ไม่ได้ให้ตังเราอย่าไปฟังคำพูดของคนแบบนี้ของคนพวกนี้ และก็ไม่ต้องไปฟังคำพูดของเราเองที่มันเรียกว่าเสียงในหัวมันมีเสียงในหัวบอกกับเราว่าเราเป็นคนทำไม่ได้หรอก นะ หรือเราพูดกับตัวเราเองว่ามึงทำไม่ได้หรอก อย่าไปฟังและอย่าพูดกับตัวเราเองครับเพราะอะไรครับ เราอยู่บนหลักการยึดมั่นศรัทธา ประการหนึ่งนะครับ ข้อความที่ว่าอินชาอะกานวะอินลัมยะชะลัมยะกุนอันใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์มันจะต้องเกิดขึ้น วะอิลลัมยะชะลัมยะกุนและอันใดก็แล้วแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์มันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะมีใครคนใดมาสั่งเราว่าเราทำไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้หรอกอย่าไปฟัง แม้กระทั่งว่าคำพูดเมื่อกี้นี้เป็นคำพูดจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นอยากจะบอกนะครับว่าอุกามะหมายถึง ผู้รู้เนี่ยเขาสั่งเสียไว้ว่าเราอย่าได้พูดห้าคำนี้เป็นเด็ดขาดมีอะไรบ้างครับ อยากจะให้ทุกท่านได้ฟังนะครับแม้ว่าเราจะอายุมากแล้วและโดยเฉพาะที่เป็นเยาวชนนะครับจำไว้เลยครับห้าคำนี้อย่าพูด ออกมาไม่ว่าจะพูดกับตัวเองหรือว่าพูดให้คนอื่นฟังก็ตาม อย่าพูดให้คนอื่นได้ยินเป็นอันขาดคำที่หนึ่งอุสรุน อุสรุนเป็นภาษาอาหรับนะครับแปลว่ายาก นะครับ จะยากเล็กยากยากมากยาก ยากนะครับที่ใช้ความหมายว่ายากมากๆเนี่ยอย่าไปพูดแต่ให้เราพูดว่ายุสรุนเป็นภาษาอาหรับนะครับแปลว่าอะไร มันเป็นเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ท้าทาย ความรู้สึกเราเวลาเราเจอกับเรื่องบางเรื่องเช่นหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาหัวหน้าบอกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ เราเกือบจะปากเราเกือบจะหลุดไปพูดว่ายาก อย่าพูดครับให้พูดกับตัวเราเองว่ามันเป็นเรื่องอะไรครับมันเป็นเรื่องที่ท้าทาย คำพูดที่สองครับที่ห้ามพูด จ้างเป็นภาษาอาหรับครับแปลว่าเหนื่อยอย่าพูดครับคำนี้ เพราะเมื่อพูดออกไปแล้วไม่ใช่ว่าคนข้างๆที่ได้ยินจะท้ออย่างเดียวนะครับตัวเราเองก็จะมีความรู้สึกท้อ เมื่อเรารู้สึกท้อชีวิตก็จะไม่ก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารู้สึกเหนื่อยจริงๆจะพูดคำนี้ออกมาอย่าเพิ่งพูดให้พูดคำว่าฮะดัฟ ให้พูดคำว่าเราต้องมีเป้าหมายครับ ชีวิตต้องมีเป้าหมาย ถ้าชีวิตไม่มีเป้าหมายเราจะรู้ได้อย่างไรว่าในปีหน้าเราจะทำยอดเราจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเพราะฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายและเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย ทวนนะครับคำพูดแรกที่ไม่อยากให้พูดก็คือ ยาก เหนื่อยและคำพูดที่สามครับลาอัสตะเตีย แปลว่าฉันทำไม่ได้หรอกอย่าพูด ใช่บางทีเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะทำไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเราจะพูดให้เราพูดคำนี้ครับอัสตะเตีย ให้เราพูดออกมาว่าฉันต้องทำให้ได้ ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ใครจะมาห้าม ถ้าอัลลอฮ์จะห้ามใครจะมาให้เราได้ให้ยึดมั่นอย่างนี้ไว้นะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาคำพูดที่สี่ครับกัสลานขี้เกียจ อย่าพูดออกมาโดยเฉพาะถ้าเป็นนักเรียนทำงานกลุ่มนะครับมีคนคนหนึ่งบอกว่าขี้เกียจทำว่ะอีกหลายๆคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มก็จะบอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นห้ามพูดออกมาเด็ดขาด แต่ถ้าเราจะพูดอะไรออกมา เมื่อเรามีความรู้สึกขี้เกียจพูดออกมาให้พูด1 2 3และลงมือทำเลยครับ1 2 3และลงมือทำเลยครับ เรื่องนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เรา ในใจเราก็อยากจะทำเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกอีกด้านมันรู้สึกขี้เกียจให้พูดออกมาเลยครับ1 2 3แล้วก็ทำไปเลยครับ คำพูดที่5ครับที่ห้ามพูดออกมาก็คือมัน เบื่อว่า นะครับ ถ้ามีความรู้สึกเบื่อแน่นอนครับคนเราไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทำอะไรที่มันจำเจซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะมีความรู้สึกเบื่อแต่อย่าพูดมันออกมาเลยครับ นักวิชาการเขาขอร้องให้พูดว่า เราได้ความรู้ทำแล้วได้ความรู้ทำแล้วได้ประสบการณ์ทำแล้วได้ความเชี่ยวชาญให้พูดอย่างนี้ครับ นี่ก็คือ5สิ่งที่ต้องรู้นะครับในข้อที่2ข้อที่3ครับ ให้พวกเราทั้งหลายได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้วก็มีความอดทนดังที่สุเราะห์วัลอัสรีได้บอกไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้นะครับ ก็ขอพูดแบบสรุปว่า เพราะกฎของการเติบโต คือการต้องใช้เวลาครับ เด็กจะให้โตก็ต้องใช้เวลา ต้นไม้ หรือเมล็ดพืชที่เราหว่านลงไปมันจะเติบโตเราก็จะต้องใช้เวลาอดทนดูแลมัน มันจึงจะเห็นผลในช่วงเวลาต่อมานะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมว่าเวลาไม่ใช่ชีวิตครับ เวลาไม่ใช่ชีวิตแต่ชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยคือเวลาครับ ข้อที่4อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครเป็นอันขาด เพราะถ้าเราเปรียบเทียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าเราเราจะมีความรู้สึกท้อทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องฐานะทางการเงินเรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่อง ชื่อเสียงไม่ต้องไปเปรียบเทียบ อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับผู้ใดทั้งสิ้น เพราะคนทุกคนเป็นคนที่อัลลอฮ์เลือกแล้วครับเราก็เป็นคนที่อัลลอฮ์เลือกอัลลอฮ์บอกกับท่านนบียูซุฟซึ่งนบียูซุฟก็เป็นนบีเหมือนกับคนอื่นแต่มีบางสิ่งบางอย่าง ในที่นบีคนอื่นไม่ได้มีเหมือนกับท่านนบียูซุฟแม้กระทั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราก็ไม่มีเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องของการตีความฝันหรือว่าการแปลความฝัน ศาสตร์อันนี้เนี่ยนะครับมีในตำราของอิสลามถ้าหากว่าเราฝันอย่างนี้ฝันอย่างนั้นเราสามารถที่จะ ดูได้ว่าความฝันของเรามันเป็นสัญญาณที่อัลลอฮฺตะอาลาจะบ่งบอกอะไรหรือเปล่าผมคงพูดรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้แต่จะบอกว่าทุกคนเป็นคนที่อัลลอฮฺเลือกบางคนอัลลอฮฺเลือกให้เป็นอิหม่ามบางคนอัลลอฮฺเลือกให้เป็นคอเตบบางคนอัลลอฮฺเลือกให้เป็นคนที่เชี่ยวชาญในการซ่อมมอเตอร์ไซค์บางคนอัลลอฮฺตะอาลาเลือกให้เขาเป็นคนที่ พูดเก่งคือแต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดเนี่ยแตกต่างกันดังนั้นเราจะไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับผู้ใด แต่ถ้าว่าหากเราจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบนะครับ ก็ขอให้เราเปรียบเทียบตัวของเราเอง นะครับกับวันนี้กับวันเมื่อวาน วันนี้ของเราเป็นอย่างไรเหมือนวันเมื่อวานไหม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอีหม่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอามัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตรวมทั้งความคิดต่างๆถ้ามันยังไม่ดีอยู่มันต้องปรับปรุงแก้ไข เมื่อวานหรือที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ต้องปรับปรุงและแก้ไข พัฒนาขึ้น และข้อสุดท้ายครับคือข้อที่5ทุกอย่างครับ เราต้องคิดอยู่เสมอว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง หมายความว่าไงครับหมายความว่าไม่มีอะไรไม่มีใครจะสามารถบังคับให้เราต้องผิดหวังได้ ไม่มีใครที่จะสามารถบังคับให้เราต้องหยุดเดินได้ และไม่มีใครสามารถที่จะฉุดเราให้ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตใหม่ได้ นอกจากตัวเราเองครับ เพราะอะไรครับเพราะตัวเราเท่านั้นแหละ จะต้องรับผิดชอบตัวเองไม่มีใครมารับผิดชอบตัวเราแทนเราครับ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ชีวิตจะดีไม่ดีชีวิตจะบัดซบ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วจนะไว้ว่ากุลุกุมรออินวะกุลุกุมมัสอูลุนอันรออียะตีทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและทุกคนจะต้องถูกสอบสวนถูกสอบถาม จากสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบอะกูลุกอลีฮาดาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมลิซามุสลิมีนมินกุลิดัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม